ผ่านมาเหตุการณ์ลักษณะใกล้เคียงกันนะฮะเรื่องเพลงที่ปลุกระดมนะของม็อบสามนิ้วตอนนี้ก็ ปรากฏว่ามีผลทั้งทางตรงมีผลทั้งทางอ้อมนะครับเป็นการปลุกระดมซึ่งเป็นหลักมาจากคอมมิวนิสต์นะครับในการใช้เพลงแล้วก็ใช้หลักชาตินิยมในการปลุกใจคนเพื่อทำการลุกสู้ต่อภาครัฐและก็ล้มล้างและก็เปลี่ยนแปลงการปกครองโดยนักการเมืองพรรคการเมืองต่างชาติต้องการที่จะได้ประโยชน์จากแผ่นดินนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วีหก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศนะครับก็คงจะเป็นประเด็นหลักๆเรื่องความขัดแย้งของมหาอำนาจรวมทั้งการกีดกันทางการค้าของฝั่งสหภาพยุโรปที่สภาวะเศรษฐกิจกำลังแย่ลง เริ่มต้นสถานการณ์ก็ลุกลามไปทั่วยุโรปเกิดการประท้วงยิวลามสู่มหาวิทยาลัยทั่วยุโรปนะครับบางแห่งก็มีการปล่อยเสรี บางที่ก็เข้าทำการสลายการชุมนุม การประท้วงในรั้วมหาวิทยาลัย ของบรรดานักเคลื่อนไหวฝักใฝ่ปาเลสไตน์นะครับลุกลามไปทั่วยุโรป ตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาบางแห่งก็เรียกร้องให้สถาบัน การศึกษาตัดความสัมพันธ์กับอิสราเอลต่อการทำสงครามกาซาในขณะที่มหาวิทยาลัยต่างๆในสหรัฐอเมริกา ตกอยู่ในประเด็นถกเถียง หนักหน่วงมากขึ้นเรื่อยๆว่าควรอนุญาตให้มีการชุมนุมต่อไปหรือเข้าทำการแทรกแซง หรือไม่นะครับในขณะที่ เอ็ม จี ก็เลิกผลิตรถเบนซินนะครับ เชฟโรเลต มาลีบูนะครับ บายหน้าเข้าสู่รถ อี วี มากขึ้น <coughs> General Motors ประกาศว่าพวกเขาจะยุติการผลิตรถยนต์ เชื้อเพลิงเบนซินนะครับ เชฟโรเลตมารีบูในช่วงปลายปีนี้เพื่อหันมาผลิตรถไฟฟ้ารุ่นใหม่แทนนะครับซึ่งเชฟโรเลตนั้นก็เลิกจำหน่ายในประเทศไทย ในขณะที่สสสหรัฐอเมริกากำลังคิดนะครับ แผนลงโทษศาลอาญาโลกปกป้องผู้นำยิว จากถูกดำเนินคดีข้อหาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ สมาชิกรีพับลิกันนะครับกลุ่มหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกากำลังพิจารณาออกมาตรการคว่ำบาตรศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี ในความพยายามปกป้องผู้นำอิสราเอลที่อาจถูกดำเนินคดีตามข้อกล่าวหาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับซึ่งตามรายงานของ เอ็กซ์ ออก นะครับเว็บไซต์สัญชาติของอเมริกันนะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนในการกับอิสราเอลฮะแล้วก็ขายอาวุธให้กับอิสราเอลในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์รอบนี้ด้วย ในขณะที่ซิซัส ทั่วอังกฤษปรากฏว่าเมื่อปรินซ์แฮร์รี่ทรงถูกพระบิดาเช็คบิลรอบสองเด้งซ้อนไม่ให้เข้าเฝ้าทั้งมอบตำแหน่งนะฮะแสนหวงให้พระเชษฐาวิลเลียม คิงชาลพระราชทานบทเรียน ทั้งหนักทั้งแรงสองเด้งซ้อน ให้แก่ปรินซ์แฮร์รี่นะครับราชโอรสสุดท้องซึ่งทรงแวะ ประเทศอังกฤษในช่วงสามวันที่ผ่านมา โดยในเด้งแรกคิงชาลทรงไม่เหลือคิวให้ปรินซ์ผู้แสนจะคิดแค้นและหมั่นแซะ โหดใส่ ราชวงศ์วินเซอร์ได้เข้าเฝ้าไม่ว่าจะเป็นคิวเช้าหรือบ่ายนะครับ หรือคิวใดๆทั้งสิ้นยิ่งกว่านั้นก็ยังเด้งทั้งสอง เด้งที่สองนะครับถูกมองว่ากรีดพระทัย กันสาหัสกรณี ในค่ำคืนวันแรกที่ปรินซ์แฮร์รี่ประทับในกรุงลอนดอน สำนักพระราชวังบัคคิงแฮมประกาศว่า มีพระราชพิธีพระราชตำแหน่งผู้บังคับการกรมการบิน ทหารบกนะครับอย่างเป็นทางการแก่ปรินซ์วิลเลียมนะครับบรรดาสื่อค่ายใหญ่ค่ายน้อยก็พากันขยี้ข่าวแบบเอิกกระเริก แกมเสียมอ่อนๆทันทีว่านี่คือการหักหน้านะครับพระราชโอรสจอมแซะแล้วก็จอมโหดด้วยนะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งสกัดดาวรุ่งสหรัฐอเมริกาแย้มอาจจะเอาจริง แบรนด์รถที่เกี่ยวข้องกับจีนอ้างเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคง สหรัฐอาจใช้มาตรการ หนักหน่วงแบนรถยนต์ที่เกี่ยวข้องกับจีนนะครับกำหนดข้อจำกัดต่างๆที่มียานพาหนะเหล่านั้น จากการเปิดเผยของจีนาโรมอนโดรัฐมนตรี กระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกา ในการบ่งชี้ครั้งแรกว่ามาตรการแบนอยู่ภายใต้การเจรจาตามหลังการสืบสวนในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงของชาติ กระทรวงพาณิชย์กำลังพิจารณาทบทวนความคิดเห็นของสาธารณะนะฮะที่รวบรวมถึงวันที่ สามสิบ เมษายนต่อประเด็นที่รัฐบาลของโจไบเดนได้ดำเนินการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ในการตรวจสอบว่า เข้ารถยนต์นะนำเข้ารถยนต์ที่ผลิตโดยจีนก่อความเสี่ยงด้านความมั่นคงแห่งชาติหรือไม่นะฮะเขาให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์ ในขณะที่โจไบเดน ลั่นสหรัฐอเมริกานะครับเลิกส่งอาวุธให้กับอิสราเอลหากมีการส่งทหารบุกราฟาอย่างเต็มรูปแบบ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานะครับออกมาส่งคำเตือนแรงๆถึงอิสราเอลเป็นครั้งแรกนะครับว่าสหรัฐอเมริกาจะเลิกส่งอาวุธช่วยหาก กองทัพยิวเปิดปฏิบัติการโจมตีอย่างเต็มรูปแบบที่เมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาซึ่งอัดแน่นไปด้วยผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์นับล้านล้านคนสหรัฐทำแบบนี้มีสาเหตุสำคัญนะครับในขณะที่ญี่ปุ่นก็จ่อเพิ่มนะครับวาฬฟินลงบัญชีล่าเพื่อการค้านะครับหลังถอนตัวจากคณะกรรมการปลาวาฬระหว่างประเทศ รัฐบาลญี่ปุ่นฮะเตรียมเพิ่มวาฬฟินลงในบัญชีวาฬที่สามารถล่าได้ในเชิงพาณิชย์หลังจากที่ประกาศถอนตัวจากคณะกรรมการ ล่าปลาวาฬนะฮะระหว่างประเทศมาได้ห้าปีญี่ปุ่นกลับมาล่าปลาวาฬเพื่อการค้าในทะเลอาณาเขต และเขตเศรษฐกิจจำเพาะของตนเองเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย ขออภัยปี สองพันสิบเก้า หลังตัดสินใจถอนตัวนะครับเนื่องจากไม่สามารถแสวงหาจุดร่วม กับประเทศต่อต้านล่าวาฬได้สัปดาห์นี้ สำนักงานประมงญี่ปุ่นได้เปิดให้สาธารณชนแสดงความเห็นเกี่ยวกับการปรับแก้นโยบายควบคุมทรัพยากรทางทะเลโดยจะอนุญาตให้มีการล่าวาฬฟินเพื่อการค้ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง สังคมจีนก็รับไม่ได้ฮะทนายสาวนะครับสวยถูกวิพากษ์วิจารณ์นะฮะเละ ทั้งไลฟ์สดเต้นเซ็กซี่หาเงิน ทนายความรายหนึ่งของจีน ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางต่อกรณีที่เธอไลฟ์สดเต้นเซ็กซี่หลายคนมองว่าเป็นการทำลายภาพลักษณ์และไม่เหมาะสมกับอาชีพของงานเธอ เธอเป็นสาวสวยวัย ยี่สิบห้า ปีซึ่งอาศัยอยู่เมืองเซี่ยงไฮ้ดึงดูดความสนใจของผู้คนจากความเห็นของสื่อสังคมออนไลน์ระหว่างการพูดคุยกับบรรดาเกี่ยวกับงานอดิเรกของนอกเวลาของบรรดาทนายความทั้งหลาย นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศจีนนะครับในขณะที่ศาลฮ่องกงก็สั่งแบนเพลงประท้วง ที่อาจจะถูกเป็นอาวุธทำลายความมั่นคงของชาติ ศาลฮ่องกงมีคำสั่งนะครับอนุญาตตามคำร้องของรัฐบาลฮ่องกงให้แบนเพลงประท้วง นะครับ โดยพลิกคำพิพากษาของศาลชั้นต้นที่เคยปฏิเสธมาตรการเพลงดังกล่าวเพราะอาจจะส่งผลกระทบรุนแรงต่อเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชน นะครับในขณะที่อิหร่านก็ขู่นะครับ ผลิตระบบนิวเคลียร์นะครับหากถูกคุกคามการอยู่รอด ที่ปรึกษาของผู้นำอิสราเอลออกมาขู่ ปรับ หลักการด้านนิวเคลียร์เพื่อเปิดทางสู่การผลิตอาวุธทำลายล้างสูง หากสาธารณรัฐอิสลามแห่งนี้ ถูกคุกคามในการอยู่รอด นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกานะฮะประธานสภา รอด หวุดหวิดจากโดน เอ็ม ที จี นะครับสสสายเหี่ยวรีพับลิกันนะครับถอดถอน เส้นเหตุแพ็กเกจช่วยยูเครน หกสิบเอ็ดพันล้านดอลลาร์จนผ่าน สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าสสมาเจอรี่เทเลอร์กรีนนะครับ ฉายา เอ็ม ที จี ประสบกับความล้มเหลวในความพยายามที่จะถอดถอนประธานานขออภัยฮะประธานรัฐสภา ของสหรัฐอเมริกาไมค์จอห์นสันออกจากที่ประชุมนะครับโหวตลงมติ สามร้อยห้าสิบเก้า ต่อ สี่สิบสาม เสียงไม่เดินหน้าญัตติเพื่อทำการถอดถอน ประธานรัฐสภาแต่อย่างใด เด่นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของ การประท้วงนะครับที่เกิดขึ้นในสหภาพยุโรปตอนนี้ก็ปรากฏว่าขยายเป็นวงกว้าง นะครับการประท้วงที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร นะฮะก็เกิดจากการที่สหรัฐอเมริกาไปทำการสนับสนุนอิสราเอลให้ทำสงครามกับ กลุ่มฮามาสนะครับแล้วก็มีการส่งอาวุธไปแล้วก็มีการเข่นฆ่าพลเรือนมีการไปฟ้องศาลโลก ปรากฏว่าศาลโลกจะมีการเอาผิดจะมีการออกหมายจับเบนจามินเนทันยาฮูนะฮะประธานาธิบดีของประเทศ อิสราเอลปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาก็จะออกมาตรการตอบโต้และไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการออกหมายจับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนอย่างอิสราเอลแบบเปิดเผย เต็มรูปแบบนะครับนั่นคือประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่สหรัฐอเมริกา ยืนยันและย้ำนะฮะว่าจะไม่ส่งอาวุธหนักให้กับอิสราเอลแล้วก็จะไม่ส่งอาวุธให้อีก ถ้าอิสราเอลนะครับยังคงจะบุกที่ราฟาซึ่งเป็นเขตพื้นที่ของพลเรือนนะครับซึ่งถูกปิดล้อมโดยอิสราเอลอยู่สาเหตุหลักๆฮะเพราะว่าตอนนี้ม็อบกำลังบีบ นะฮะมหาวิทยาลัยต่างๆในยุโรปในสหรัฐอเมริกาเกิดการชุมนุมประท้วงต่อต้าน ในขณะที่ในสภาเองก็เกิดความวุ่นวายฮะเพราะการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณนะครับถูก ฝ่ายค้านเล่นงานถึงขั้นจะมีการถอดถอนประธานรัฐสภาเลยทีเดียว แต่ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยและดูแล้วจะเป็นบทเรียนที่ดีฮะก็เป็นเรื่องของฮ่องกงม็อบสามนิ้วจากโจโฉวองนะฮะที่จัดการชุมนุมประท้วง เป็นต้นมานะฮะคราวนี้ก็ชัดเจนฮะศาลก็ให้มีการยกเลิกใช้เพลง Glory to Hong Kong นะครับซึ่งเป็นเพลงใช้ในการปลุกระดม นะครับคณะผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับ ได้แก่เจเรมีแล้วก็เอนเทียผังนะฮะระบุถ้อยแถลงว่าผู้ที่ ประพันธ์เพลงนี้มีเจตนานะฮะใช้มันเหมือนอาวุธ นะครับเมื่ออยู่ในมือของผู้มีเจตนาปลุกระดมหรือมีการยั่วยุขึ้นมานะครับเกิดความแบ่งแยกดินแดนนะครับเพลงนี้อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการปลุกเร้าความรู้สึกในการต่อต้านรัฐก็ได้ นะครับโฆษกของจีนก็ระบุว่าการป้องกันไม่ให้ผู้ใดใช้หรือมีการเผยแพร่เพลงดังกล่าวอาจจะมีเจตนาที่ ชอบธรรมและจำเป็นสำหรับฮ่องกงในการรักษาการปกป้องความมั่นคงของฮ่องกงด้วยสหรัฐอเมริกาก็ไม่พอใจนะครับออกมาแสดงความกังวลอ้างว่าเป็นการกัดกร่อนสิทธิเสรีภาพโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาก็ออกมายืนยันแบบนั้นบอกคำสั่งแบนดังกล่าวถือเป็นการเคลื่อนไหวล่าสุดที่บ่อนทำลายชื่อเสียงของฮ่องกง ซึ่งในอดีตนะครับเคยเป็นเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นตุลาการอันเป็นอิสระในการคุ้มครองของการแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิด และการค้าอย่างเสรีนะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะก็เข้ามาแทรกแซงในเรื่องนี้เป็นบทเรียนที่ดีฮะม็อบสามนิ้วคงดูไว้นะ นะครับที่ผ่านมาเหตุการณ์ลักษณะใกล้เคียงกันนะฮะเรื่องเพลงที่ปลุกระดมนะของม็อบสามนิ้วตอนนี้ก็ ปรากฏว่ามีผลทั้งทางตรงมีผลทั้งทางอ้อมนะครับเป็นการปลุกระดมซึ่งเป็นหลักมาจากคอมมิวนิสต์นะครับในการใช้เพลงแล้วก็ใช้หลักชาตินิยมในการปลุกใจคนเพื่อทำการลุกสู้ต่อภาครัฐและก็ล้มล้างและก็เปลี่ยนแปลงการปกครองโดยนักการเมืองพรรคการเมืองต่างชาติต้องการที่จะได้ประโยชน์จากแผ่นดินนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมาย ที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป